ทำคลิปยังไงให้มีคนดูเพิ่มมากขึ้นถึง 30% ต่อวันนะครับวันนี้ผมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆนะครับผมไปดูเลยฮะ
GOMIN STUDIO อย่าลืมกดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมโกมินสตูดิโอนะครับวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆนะครับชาว GOMIN STUDIO แล้วก็ YouTube มือใหม่นะฮะวันนี้ว่า จะทำยังไงให้มีคนดูคลิปวิดีโอของเราเนี่ยครับเพิ่มมากขึ้นถึง 30% ต่อวันเลยนะฮะ แน่นอนหลายๆคนนะครับเริ่มทำ YouTube มาสักระยะหนึ่งแล้วนะบางคนทำมา1เดือนนะ2เดือนครึ่งปีบางคนเกือบจะปีแล้วแต่ก็ยังเงียบสนิทอยู่นะครับเป็นไหม บางคนเป็นนะครับเป็นก็เม้นมาด้วยนะครับว่าทำกี่เดือนแล้วนะฮะ จริงๆแล้วนะครับก็คือ กฎ YouTube นะฮะมาทบทวนกันนิดนึงนะฮะกฎ YouTube เนี่ยมี2ข้อใช่ไหมเพื่อนๆข้อแรกก็คือ Subscribe 1,000 Subscribe นะครับอันนี้คือข้อแรกนะฮะข้อที่2 4,000 ชั่วโมงวิว นะครับ2ข้อนี้นะผ่านปุ๊บ ก็จะมาตรวจเรื่องของลิขสิทธิ์นู่นนี่นั่นนะครับทบทวนอะไรมากมายนะแล้วก็อนุมัติสร้างรายได้ให้เรานะครับผมแต่ทีนี้คลิป ที่ผ่านมาเนี่ยผมสอนแล้วนะฮะในการทำยังไงนะฮะให้เพิ่ม Subscribe มากขึ้น 30% ผมอัดคลิปสอนแล้วนะฮะบอกเพื่อนๆไปแล้วนะครับเทคนิคนั้นนะหลายคนก็ไปใช้นะบางคนตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าบางคนนะ มียอด Subscribe หลายร้อยเกือบพันแล้วนะครับบางคนก็เริ่มไต่เต้าขึ้นมานะฮะบางคนผ่านกฎ ในส่วนของ Subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต้องบอกกันว่า ยอด Subscribe เนี่ยมันไม่ได้ยากครับ มันอยู่ที่ว่า ตัวเราเป็นใครนะครับแล้วก็ กลุ่ม Subscribe กลุ่มแรกก้อนแรกนะครับคือใครนะครับบางคนมีเพื่อนเยอะบางคนมีที่ทำงานแบบโอ้เปลี่ยนที่ทำงานเยอะมีเพื่อนเยอะนะฮะมีญาติพี่น้องเยอะมีสังคมมากมายนะครับก็สามารถที่จะ มี Subscribe เพิ่มมากขึ้นเป็นแบบธรรมชาติอยู่แล้วนะครับก็คือไม่ต้องรอ คนมาชอบผลงานเราก็มากด Subscribe ให้เราเนี่ยก็คือเป็นคนรอบข้างเลยนะฮะกดซับให้ก็มันสามารถมีแบบนั้นได้ด้วยนะครับ แต่ถามว่า คนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่แบบคนรู้จักนะครับมันน้อยครับแล้วก็ Subscribe คงไม่ถึงพันนะฮะแต่สิ่งที่มันจะแตะพันได้ก็คืออะไรครับ ก็คือคอนเทนต์ที่เราทำใช่ไหมครับอันนั้นคือผมสอนไปแล้วในคลิปแรกนะฮะแต่คลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนว่า จะมาดูว่า ทำยังไงให้มีคนดูเนี่ยครับผมมากขึ้นถึง 30% แน่นอนครับมันก็ต้อง โยงไปถึงเรื่องของผู้ติดตามด้วยนะฮะ กฎข้อแรกเนี่ยมันไม่ได้ยากครับมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยถึงพันเมื่อไหร่แต่ร้อยเกือบ 100% นะผมต้องบอกเลยว่า 90% ได้อะ 95% ได้ด้วยนะครับตกม้าตายในข้อ2ครับก็คือข้อยอดวิวครับก็คือ 4,000 ชั่วโมงวิว 4,000 ชั่วโมงวิวไม่ใช่ 4,000 วิวนะฮะแบบหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดนะครับว่า 4,000 วิวเนี่ยผมถึงแล้วทำไมไม่อนุมัติสักที 4,000 ชั่วโมงนั่นหมายความว่า ทั้งช่องของเราเนี่ยครับกี่วิวไม่รู้นะครับแต่รวมไปรวมมาแล้วเนี่ยจะต้อง 4,000 ชั่วโมงวิวชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงนะฮะ 240,000 นาทีนะครับในระยะเวลา 12 เดือน โอ้โหบางคนแบบกุมขมับเลยนะว่าเฮ้ยโอ้โห มันเยอะจัง คือ subscribe มันไม่ยากนะเฮ้ยเพื่อนมี10คนใช่ไหมฮะเฮ้ยเอ็งมึงกด sub ให้หน่อย ตึ๊บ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 10คน10 sub จบแล้ว อันนี้คือ subscribe ครับ บางคนเรียนมหาลัยใช่ไหมฮะเพื่อนในคณะกี่คนอ่ะ100คนสมมติ เฮ้ยเพื่อนมา subscribe ให้หน่อยดิเราทำช่องแนวเนี้ยเฮ้ยเพื่อนเป็นไงครับกด sub ไม่เสียตังค์เลยใช่ไหมฮะก็กด sub ให้เพื่อน ง่ายมากเฮ้ยกด sub ให้หน่อย100คนปับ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 จบ100คน100 sub จบแล้วแล้วยังไงต่อครับ100 sub แต่0วิวอ่ะ ทุกคนกด sub ให้แต่ไม่ดูคลิปเรา บางคนดูก็ดูแค่1นาที2นาทีอ้าไปดูแล้วออกไปดีกว่า เป็นแบบนั้นเนี่ยครับเป็นแบบนั้นหลายๆคนเป็นแบบนั้น sub เยอะแต่ยอดวิวน้อยครับยอดชั่วโมงก็น้อยซะเหลือเกิน <laughs> ผมเคยเป็นมาก่อนนะฮะก่อนที่ผมจะมาทำช่องนี้นะเพื่อนนะช่องไอ GOMIN STUDIO เนี่ยฮะผมทำช่องกินเที่ยวมาก่อนผมทำช่อง cast เกมมาก่อนนะฮะผมทำช่องเล่าเรื่องมาก่อนจับมาหลายแนวครับไม่ work สักแนวเลย ตอนแรกคือคลิปแรกเลยนะครับผมลองทำนะลองทำคลิปแรกเลย คลิป เล่าเรื่องผี ผมเจอผีบ่อยสมัยก่อนตอนไปอยู่ภูเก็ตเล่าครับเล่าไปเล่ามาน่ากลัวคนเดียว คนอื่นไม่กลัวด้วย เป็นไงครับคนดูน้อยครับก็เลยเรารู้ตัวทันใช่ไหมเปลี่ยนแนวครับเปลี่ยนแนวเลยเปลี่ยนแนวมาเป็น cast เกมครับ cast เกมแนวเอาตัวรอดครับก็จะเป็น <laughs> ช่วงนั้นกำลังดังเกม Mist Survival นะฮะเกม Green Hell นะฮะเกม Thief Simulator นะครับ เกม Cafe Simulator นะฮะเกมอะไรก็ตามที่มันเป็นแนวเอาตัวรอดนะครับเอาชีวิตรอดผมก็ cast นะครับถามว่าเหนื่อยไหมโคตรเหนื่อย เล่นเกมก็อัดกว่าจะออกมาดีนะคุณ <laughs> เล่นน่ะเพื่อนๆเล่นทั้งวันจะเล่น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 กว่าจะคัดออกมาแบบคลิปดีๆตัดต่อออกมาเนี่ยครับมันไม่ใช่ง่ายๆนะฮะ ก็เริ่มรู้สึกว่าแนวนี้ไม่ work กับเราครับถามว่า cast เกมได้ไหมได้นะแค่แบบเอาให้มันสนุกสนานก็พอแล้วนะแต่ถ้าเอาเป็นอาชีพเลยผมไม่น่าจะ work ครับเพราะผมเป็นคนที่เล่นเกมแบบไก่มากนะฮะคือไม่ได้เก่งนะแต่ชอบ ก็ไม่ใช่แนวทางอีกแล้วก็เปลี่ยนแนวครับคนไม่ดูครับเปลี่ยนแนวเลยคือเราต้องรู้ตัวให้ไวนะเพื่อนๆทำแนวไหนแล้วมันไม่ใช่ให้รีบเปลี่ยนนะฮะไม่งั้นเนี่ยมันจะจมปักอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ไปทำแนวกินเที่ยว ไลฟ์สไตล์ส่วนตัวเลยนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยกินบ่อยมากเที่ยวบ่อยมากเจอบุฟเฟ่ไหนซัดเรียบเจอที่ไหนที่ไหนอาหารดีอาหารดังไปหมดกินหมดไปมาไปมาตังค์ไม่เหลือเลยครับ เดินทางครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ดังมากนะฮะมันต้องควักเงินตัวเองครับทริปหนึ่งเนี่ยหลายร้อยบางทริปเป็นพันนะฮะยิ่งทริปต่างจังหวัดบอกไปเลยครับเกิน บางทีเนี่ยรวมตั๋วเครื่องบินเป็นหมื่นนะฮะ ไม่ work ครับ ถามว่า work ไหมมันก็ไม่ได้ work นะฮะแต่ทำไมผมถึงทำนะครับเพราะหนึ่งครับปกติเป็นคนที่ชอบเที่ยวอยู่แล้วชอบกินอยู่แล้วก็แค่เอากล้องไปถ่าย ก็แค่นั้นเราคิดแค่นั้นนะครับเราก็เลยแบบเนาะปกติเราก็กินอยู่แล้วเที่ยวอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นนะฮะก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากก็ทำไปยอดวิวก็ไม่ได้มากนะครับแต่ ผมจับประเด็นในช่องที่ผมทำกินเที่ยวนะฮะยอดวิวที่มันเยอะที่สุดก็คือยอดวิวที่ผมสอน อะไรอ่ะ ผมไปเที่ยวต่างจังหวัดผมสอนขึ้นเครื่องบินครับผมเที่ยวในกรุงเทพผมสอนขึ้น BTS รถไฟฟ้าพวก Airport Link คนดูเยอะมาก วิวหลักหมื่นนะฮะ
Wow.
ในตอนนั้นผมคิดว่าเฮ้ย มันวิวหลักหมื่นก็จริงอ่ะแต่มันวิวหลักหมื่นสำหรับคนใหม่อย่างเราอ่ะมันถือว่าเยอะมากนะครับ ผมก็เลยจับแนวทางได้ว่า ผมเนี่ยน่าจะมาเกิดแนวสอนมากกว่า แล้วตอนนั้นผมมีความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะก็คือต้องบอกว่าความรู้ต้องหางอึ่งดีกว่านะ ไม่ได้แบบว่าเก่งอะไรมากมายนะครับก็พอมีความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะก็ ไหนๆแล้วนะผมก็เลยมาเปิดช่องอีกช่องหนึ่งก็คือช่องนี้แหละนะฮะช่อง GOMIN STUDIO นี่ฮะเอาไว้สอนออนไลน์นะครับ เป็นแบบ ความรู้ที่ผมมีเล็กๆน้อยๆผมมีผมก็มาสอนนะฮะผมก็เลยอัดคลิปสอนสร้างแฟนเพจสอนสร้างแฟนเพจ stream เกมสอนสร้างช่อง YouTube สอนทำ YouTube สอนทุกอย่างที่มันเป็นโซเชียลมีเดีย ที่ผมรู้นะ ฮะผมไม่ได้เก่งผมไม่ใช่โค้ชนะฮะผมไม่ใช่อาจารย์นะฮะผมไม่ใช่ไลฟ์โค้ชผมไม่ใช่อะไรก็ตามที่มันเป็นแบบที่คนยกย่องให้เป็นอาจารย์ผมไม่ใช่นะครับผมเป็นแค่คนคนหนึ่งนะฮะเป็นเพื่อนๆคนหนึ่งที่มาเล่าให้กันฟังดีกว่า มาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยเองเราทำ YouTube เนี่ยแบบนี้นะ แบบนี้ดีกว่านะ ผมมองว่าผมเนี่ยเป็นเพื่อนๆแล้วมาคุยกันดีกว่านะฮะไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่โค้ชอะไรทั้งนั้นเนี่ยฮะบางคนที่อาจารย์นี่โอ้โหคือให้เกียรติผมเยอะเกินไปนะฮะ ก็ต้องขอบคุณนะแต่ไม่ต้องเรียกขนาดนั้นก็ได้นะครับผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งเนี่ยที่อยากจะมาเม้าท์มอยอยากจะมาเล่าเรื่องอยากจะมาแชร์ให้กันฟังมากกว่านะครับเหมือนวันนี้ก็มาพูดอะไรของมึงวะเนี่ยก็มาคุยกันฟังนะว่าผมทำยังไงให้มีคนดูถึง 30% ต่อวัน อันนี้เข้าเรื่องนะ <laughs> น้ำมาแบบเกือบ10 นาทีนะก็คือเล่าก่อนนะว่าเราทำยังไงยังไงยังไงนะฮะ จริงๆเนี่ยหัวกะทิมันก็ไม่ได้ยาวมากนะครับแต่อยากให้เพื่อนรู้นะว่า ทุกคนเนี่ยเจอเหมือนผมมาก่อนนะครับเจอแนวที่ไม่ใช่นะครับเจอ อุปสรรคทุกอย่างที่จะมาแบบกว่าจะมาเจอเคล็ดลับหรือว่ากว่าจะมาเจอ ช่องแจ้งเกิดแนวแจ้งเกิดคอนเทนต์แจ้งเกิดเนี่ยมันต้องงมนะครับมันต้องงมเยอะแยะมากมายเลยกว่าจะมาเป็นตัวเราแล้วกว่าจะมาที่จะ มาทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับ แต่ทีนี้คลิปไหนที่มันสามารถเพิ่มให้ผมเนี่ยผ่านกฎ YouTube 4,000 ชั่วโมงใช่ไหมครับผมต้องบอกเลยครับว่าเป็นคลิปแนวสอน
Wow!
ไปเที่ยวนะครับเมื่อกี้เนี่ยคลิปกินเที่ยว ผมสอนอะไรครับสอนขึ้นเครื่องบินครับเพราะคนอยากรู้ ไปกินน่ะใครก็ search ดูได้ครับกินใช่ไหมฮะไปเที่ยวก็ดูได้ครับมันไม่ได้มากมายอะไรมากมายนะครับแต่คนจะดูนานก็คือคลิปสอนครับ สอนขึ้นเครื่องบินครับ คนที่ขึ้นเครื่องบินไม่เป็นใช่ไหมฮะเขาก็ดู จนแบบดูจนจบคลิปอ่ะเพราะว่าเขาต้องขึ้นเครื่องบินแล้วเขาต้องดูซ้ำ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 ยอดวิวตรงนี้จะขึ้นนะครับอันนี้ทริคเล็กๆนะ แต่ถ้าเป็นแนวสอนเลยช่องสอนเนี่ย ก็ สอนสร้าง YouTube สอนสร้างช่อง YouTube สอนสร้างอะไรก็ตามนะหรือว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เราแบบแบ่งปันให้เขา เขาจะดูคลิปของเรานานกว่าคลิปอื่นๆโอเคไหมฮะ แต่ถ้าเป็นแนวแบบว่า cast เกมเลยคุณต้องเล่นเก่งมากอ่ะอย่าง cast เกมใช่ไหมฮะมันต้องเล่นเก่งมากยิ่งถ้าเป็นแนวเอาชีวิตรอดแนว survival ที่ผมเคยเล่นมาก่อนนะครับมันต้องอึกทึกมันต้องมันต้องแบบให้คนดูแล้วอยู่กับเราและจินตนาการไปกับเราว่าเราต้องไปเจออันนี้นี่นี่นี่ แล้วคนดูเพลินพอเพลินปุ๊บยอดชั่วโมง มันก็แบบสูงขึ้น แนวกินกินยังไงอะครับกินแบบกินแบบ อร่อยคนเดียวอะหรือกินแบบให้คนดูเขาอยากกินกับเราด้วย พอเขาอยากกินกับเราปุ๊บเขาลืมไปแล้วว่ากี่นาทีวะเนี่ย เขาก็ดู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 จนจบคลิปแล้วก็มีคลิปต่อด้วยเขาก็ดูไปเรื่อยๆครับทั้งช่องของเรา อะไรแบบนี้นะเพื่อนๆนะ หรือคลิปแกล้งเพื่อนอะไรเงี้ยเห็นหลายคนเลยแกล้งเพื่อน แกล้งแป๊กก็มีนะฮะแกล้งแบบไม่เนียนก็มีเยอะแยะมากมายนะครับแต่ถ้าเราทำให้มันรู้สึกว่าแกล้งแบบไม่แกล้ง คือเหมือนการแสดงแบบไม่แสดงอ่ะทุกการแสดงที่ดีที่สุดคือการไม่แสดงคือเป็นตัวเราใช่ไหมฮะ ทำไงก็ได้ให้เป็นตัวเราที่สุด แล้วคนมันจะอินกับเรา คนจะอินกับเรานะฮะพอคนอินกับเราปุ๊บเขาจะดูคลิปนั้นได้นานกว่าปกติเพราะเขารักเรามาแล้วเขารักเราแล้วนะครับเขาเป็นเพื่อนเราแล้วเขารักเราแล้วเขาจะดูคลิปเรานานขึ้น ทำไงก็ได้ครับให้คน ดูคลิปเราให้มากที่สุด สนุกก็สนุกจัดเต็มไปเลยแกล้งก็แกล้งเอาจนแบบ สุดๆอะเล่นก็เล่นให้สุดๆทุกอย่างสุดๆครับแล้วคลิปนั้นมันจะออกมาดีครับเหมือนเราปรุงอาหารนั่นแหละนะฮะ ปรุงแบบเล่นๆครับมันก็จะออกมาแบบ กินได้บ้างไม่กินได้บ้างนะฮะแต่ถ้าเราปรุงแบบพิถีพิถันนะครับ อาหารอันนั้นมันจะอร่อยมากเหมือนกันครับคลิปนั้นมันก็จะอร่อยมากๆเหมือนผมจับแนวทางได้ก็คือคลิปที่ผมสอนแล้วผมตั้งใจสอนจริงๆผมอยากให้เขาได้ความรู้แบบเนี้ย คนดูเยอะและคนดูนานด้วยนะครับบางคนเนี่ยดูเกือบคลิปเลยบางคนเนี่ย6นาที10นาที15นาทีต่อคนก็มีนะครับแป๊บเดียวครับก็ 4,000 ชั่วโมงวิวแล้วนะอันนี้คือทริคเล็กๆนะฮะที่ผมจะมาให้เพื่อนๆในวันนี้นะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆนะฮะจะเอาไปทำนะครับแล้วก็ให้มีคนเนี่ย ดูคลิปของเราได้มากที่สุดแล้วก็ ผ่านกฎไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยผม จะมาอัดคลิปนะฮะว่าทำยังไงเนี่ยจะได้พินเอามากรอกเพื่อรับเงินเนี่ยฮะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ไปติดตามผมได้ที่ IG นะครับ GOMIN STUDIO นะฮะแล้วก็แฟนเพจ GOMIN STUDIO นะครับกำลังสร้างนะฮะก็ไปกดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ ไปแล้วฮะบ๊ายบาย